สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรหรืออยากเตือนอะไรชาวราศีมังกรกันบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือน ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรืออยากเตือนอะไรกับชาวราศีมังกรบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่สามสำรับในการพยากรณ์ ไพ่ใบแรกได้ไพ่อัศวินไม้เท้า อัศวินไม้เท้าในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีมังกรมีเรื่องเดินทางอยู่บ่อยๆนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ ถ้ามีใครที่ทำงานที่จะต้องออกไปพบปะเจอเจอผู้คนข้างนอก ออกไปติดต่อเจรจาสื่อสารต่างๆ หรือเป็นเซลล์ เป็นคนที่จะต้องไปคอย นำเสนอโปรเจกต์หรือทำงานที่เกี่ยวกับการเป็นไกด์เป็นล่ามเป็นมัคคุเทศก์ทำงานทัวร์ต่างๆ ทำงานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดคำจา เรียกได้ว่าดีนะคะ ดีมากสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ Hermit Hermit ในที่นี้เขาบอกว่าถึงแม้จะดีก็จริงนะ ในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ยมันเป็นการดีแบบค่อยเป็นค่อยไปนะสำหรับชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนธันวาคมเนี้ยใครที่เป็นครูบาอาจารย์ ก็อาจที่จะ ดีหน่อยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามีลูกศิษย์ลูกหา มีคนให้การเชื่อถือ ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องการเชื่อถือ การเลื่อมใส ความเลื่อมใส ความศรัทธาของผู้อื่นเนี่ยจัดว่าดีนะคะ บางคนอาจจะเป็นนักพยากรณ์ บางคนอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือบางคนอาจที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่า ทำ ทำงานเกี่ยวกับด้านการสอนจะดี แต่ถ้าเกิดว่า ทำงานทั่วไปนะคะ ทำงานทั่วไปอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเติบโตช้าสักนิดนึง หรือเป็นช่วงที่ค่อยเป็นค่อยไป ยังไม่หวือหวา ยังไม่ ยังไม่สามารถที่จะก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว แต่คุณก็ต้องเหนื่อยหน่อยแหละ ต้องมีเกณฑ์ของการเดินทาง หรืออาจจะต้องบางคนถ้าไม่ได้เดินทางก็ต้องพูดต้องคุยต้องบางคนอาจที่จะเขาเรียกว่าทำงานเกี่ยวกับด้านการบริการ อาจที่จะต้องพูดคุย มีลูกค้าเข้ามาสอบถามนู่นนี่นั่นเยอะ เราจะรู้สึกว่าบางทีเราก็อาจจะเจอคนจู้จี้จุกจิกกับเรานะคะ อาจจะเจอคนขี้เหนียว จู้จี้จุกจิก ขอส่วนลดนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นได้ในช่วงของเดือนธันวาคม มันเป็นช่วงลองวีคเอนด์ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับด้านบริการต่างๆเนาะอาจจะบางทีมันจะมีคนลูกค้าเข้ามาจองนู่นจองนี่ แล้วเราจะต้องเป็นคนที่ให้บริการก็จะเจอหลากหลาย หรือบางช่วงบางทีก็อาจที่จะต้องอึดอัดใจสักนิดนึงนะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าต้องใช้ความอดทน อาจจะเจอลูกค้าที่เรียกว่ามีเงินนะแต่ขี้เหนียวก็มีนะ ดังนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงเตือนว่าทำอะไรก็ตามต้องใจเย็นๆ ที่สำคัญทำอะไรก็ต้องทำด้วยความ ซื่อสัตย์ด้วยนะ ถ้าไม่ซื่อสัตย์เนี่ยในช่วงของธันวาคมนี้อาจจะทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นได้ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ ราชาดาบ ราชาดาบเขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่กระตือรือร้นเรื่องงานค่อนข้างมาก อาจจะต้องลงไปคลุกคลีทำกับลูกน้องบริวารเลยทีเดียว แต่ถามว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ไม่ได้เลื่อนอย่างง่ายๆ ไม่ได้เลื่อนง่ายๆเหมือนคนอื่น ต้องพิสูจน์ด้วยผลงาน เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะต้องเหนื่อยมากสักนิดหนึ่งสำหรับชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกรเนาะ ทีนี้ไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าเขาบอกว่าศัตรูคู่แข่งค่อนข้างเยอะนะสำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ศัตรูคู่แข่งเยอะ ดังนั้นนะเขาบอกอย่าแผ่วนะ อย่าแผ่วอย่าขาด เออเขาเรียกว่า อย่าท้อแท้ ถึงแม้จะเหนื่อย ถึงแม้จะต้องอดทนต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆ แต่คุณมีความโดดเด่นมากกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะคุณจะทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำงานอิสระใดๆก็ตาม คุณค่อนข้างโดดเด่นเหนือคนอื่นอยู่ในตอนนี้ แต่คุณอาจจะมีความรู้สึกท้อ เพราะจะรู้สึกว่าทำไมมันดู drop drop ลงไป คุณ drop นะคนอื่นเขาก็ drop ยิ่งกว่าคุณอีก เพราะฉะนั้นอย่าท้อ ถ้าท้อคุณจะ ตกลงไปยิ่งกว่านี้อีก เพราะคุณจะถูกแย่งซีน คุณจะถูกแย่งลูกค้าเลยทันที มันต้องสู้ต้องลุยต่อไปศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณทำเพิ่มเติมนะคะ ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่ทำเพิ่มเติม เพื่อเอามาเสริมทักษะในการทำงานของคุณ มันจะส่งผลทำให้คุณโดดเด่นเหนือคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เรามาดูไพ่ Oracle จะขยายความว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกได้ไพ่ อืม ในที่นี้เขาบอกว่า เอ่อ ในช่วงของเดือนธันวาคม ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร คุณอาจจะเป็น คุณอาจจะเป็นหุ่นเชิดก็ได้ หรือคุณอาจที่จะเป็นคนเชิดหุ่นเองก็ได้ สุดแล้วแต่ในแต่ละคนที่จะได้จะตกอยู่ในภาวะที่ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเป็นหุ่นเชิดสาเหตุมาจากอะไร เรื่อง เงินนะคะ ลาภผลรายได้ที่จะเข้ามา อาจจะมีการค่าตอบแทนที่เป็นที่พึงพอใจ แต่คุณอาจที่จะต้องถูกเขา ชี้ให้ทำนู่นทำนี่แล้วคุณก็จะต้องทำตามที่เขาต้องการ อาจจะต้องเหนื่อยมากหน่อยอาจจะต้องเป็นคนออกหน้าเองรับผิดชอบเองหรืออาจจะเป็นแค่เพียงหุ่นเชิดที่เขาเอาคุณมาเชิดคุณเก่งคุณมีความสามารถแต่เขาอาจที่จะใช้เงินเขาล่อนะคะว่าอ่ะถ้าทำได้จะมีค่าตอบแทนเท่านั้นเท่านี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหมดผลประโยชน์เขาจะทิ้งเขาจะปล่อยคุณเลยนะคะเขาจะทิ้งคุณปล่อยคุณโดยที่ไม่สนใจถ้าเขาเกิดได้ ผลประโยชน์ตามที่เขาต้องการแล้วแต่อีกทีหนึ่งในที่นี้เขาบอกว่ามีคนรักมีคนชอบคุณนะมีคนที่เขาจะทำงานให้คุณแบบชนิดที่เรียกว่าคุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้คุณอยากให้เขาทำอะไรเขาเต็มอกเต็มใจทำให้เพียงแต่ว่าคุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเขาบ้างไม่ใช่เพียงแต่ว่าหลอกใช้เขาไปวันๆหนึ่งเมื่อได้ผลประโยชน์ตามที่ต้องการแล้วคุณอาจที่จะ เขาอาจเออคุณอาจที่จะทิ้งเขาไปเลยแบบนั้นมันก็จะเป็นบาปกับตัวคุณเองแต่อีกทีหนึ่งก็แค่เพียงว่าคนที่เข้ามาในตัวคนที่เข้ามาสนิทสนมใกล้ชิดคุณอาจจะใช้ความรักเข้าล่อก็ได้ อาจจะใช้ทำให้คุณน่ะรู้สึกว่าเอ้ยเขาเขาดีกับคุณเขารักคุณเขาจริงใจกับคุณหลอกใช้ให้คุณทำนู่นทำนี่ให้พอเขาประสบความสำเร็จเขาอาจจะไม่เหลียวหลังกลับมาดูคุณอีกเลยก็ได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงเตือนชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรว่าอย่าปล่อยใจให้กับใครมากจนเกินไปว่าเอ้ยไว้วางใจเอ้ยคนนี้ดีบางทีไม่ได้ดีอย่างที่คิดก็ได้นะไพ่ใบต่อมา เป็นช่วงจังหวะที่คุณมีคุณภาพในตัวนะเขาบอกว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเรียนการสอนเป็นครูบาอาจารย์ก็เรียกว่าเป็นคนที่มีศักยภาพมากทีเดียวสามารถที่จะไปเป็นวิทยากรพิเศษได้หรืออาจที่จะ เป็นช่วงที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางแล้วสามารถให้คำแนะนำคนอื่นได้ดังนั้นเนี่ยเอาความรู้ความสามารถตรงนี้มาบงการตัวเราเองดีกว่าชักใยตัวเองอย่าให้คนอื่นมาชักใยตัวเรางานของคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมให้มีศักยภาพในตัวเองให้เยอะเพื่อจะได้ให้คำแนะนำคนอื่นได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ศึกหนึ่งศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมสองไม่ต้องให้ใครมาชักใยเราว่าเอ้ยทำนู่นทำนี่สิเดี๋ยวจะให้ค่าตอบแทนอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆเอาเป็นว่าเอาผลงานที่มันเป็นของเราเอง ได้หน้าของเราเองดีกว่าไม่ใช่ว่าทำแล้วคนอื่นได้หน้าเมื่อเขาได้หน้าไปแล้วเขาทิ้งเราเลยนะแล้วคนที่เขาเห็นเนี่ยเขาไม่ได้รู้ว่าคุณเป็นคนทำเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงเตือนว่าทำอะไรก็ตามทำให้ตัวเองโดดเด่นอย่าไปทำให้คนอื่นโดดเด่นแทนหรืออย่าไปทำเพื่อคนอื่นเพราะว่าคนอื่นเขาโดดเด่นเขาก็ไม่ได้มาเห็นคุณค่าของคุณเขาก็จะเอาเอาผลงานของคุณไปสร้างคุณค่าให้กับตัวเขาเองเท่านั้นเองนะคะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เราจะเห็นว่าหัวใจกับเงินนะคะ เราจะเห็นหัวใจดวงเดียวมีน้ำหนักมากกว่า มากกว่าเงินตั้ง เท่าตัว มากกว่าเงินเป็นตั้งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ย คุณอาจที่จะเอ่อ เห็นแก่ความรัก ใครที่เข้ามาดี ใครที่เข้ามาแสดงความรักกับคุณเนี่ย คุณอาจจะมองว่า เอ้ยไม่เป็นไร ความรักอ่ะ มันมีความสำคัญเนี่ย คนนี้เขารักเรา เขาดีกับเรา เอา มีกัลยาณมิตรดีกว่านะ เรื่องเงินนะเรื่องเล็ก เรื่องความสัมพันธ์ ความมีมนุษยสัมพันธ์สำคัญกว่า ไม่จริง บางทีเราให้ความรักเข้าไป เราอาจที่จะไม่ได้รับความรักตอบแทนกลับมาก็ได้ เพราะเป็นช่วงที่คุณให้เวลากับความรักมากกว่าเรื่องการทำมาหากิน เพราะฉะนั้น ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรไม่ได้หมายถึงทุกคนว่าจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ บางคนไปให้เวลากับความรักมากเกินไป จนทำให้ ถามว่าเรื่องเงินสำคัญไหม คุณก็คุณก็มีความรู้สึกว่าเงินก็สำคัญกับคุณเหมือนกัน แต่อีกใจหนึ่งคุณก็มอง คุณก็อยากมีความรัก อยากมีเวลาให้กับความรัก อยากที่จะทำอะไรให้กับคนที่คุณรัก มันจะกลายเป็นแบบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า ถ้าคุณใช้ใจอย่างเดียว มันจะกลายเป็นแบบนี้ มันต้องใช้สมองและสติด้วย มันถึงจะดี <coughs> ไพ่ใบต่อมา อย่าทำอะไรผิดนะ ชาวราศีมังกร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนคุณนะ อย่าทำอะไรผิด อย่าทำอะไรตุกติกหมกเม็ด หรืออย่าทำอะไรที่มันผิดกฎผิดระเบียบนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะถูก หยุด พักงาน หรืออาจถูกไล่ออกเลยก็ได้ ในช่วงเดือนธันวาคม อย่าลืมนะ ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย หลายบริษัทช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ยิ่งมาเจอภาวะอะไร ไหนจะมี เขาเรียกว่า ไหนจะมีการสู้รบกับประเทศเพื่อนบ้าน ไหนจะประสบกับปัญหาน้ำท่วม นี่ยังไม่รู้เลยจะประสบปัญหากับเรื่องภัยหนาวอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นภาวะเศรษฐกิจต่างๆ มันจึงย่ำแย่ไปทั่ว <coughs> ทั่วในที่นี้มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ มันเป็นเศรษฐกิจที่มันตกทั่วโลก ดังนั้นนะมันมีเกณฑ์ของการคัดคนออก คัดคนออกในช่วงสิ้นปีเพื่อจะตัดปีงบประมาณให้ค่าใช้จ่ายมันลดลง คัดคนออก ดังนั้นคุณอาจจะติดอยู่หนึ่งในนั้นได้นะ ชาวราศีมังกรบางคน ใครที่ทำอะไรแล้ว ไม่เอาจริงเอาจัง ไม่กระตือรือร้น ขาดความกระตือรือร้นเกินไป คุณมีเกณฑ์ที่จะถูกไล่ออกได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมอย่าอย่าลืมรีบรีบสร้างผลงาน เพื่อให้คุณไม่ต้องอยู่ใน ไม่ต้องอยู่ในโพยที่ว่า เอ้ย เราติดหนึ่งในนั้นไหมวะที่จะต้องโดนไล่ออก เขาจะคัดคนออกเท่านั้นเท่านี้ เราอยู่ในหนึ่งในจำนวนนั้นไหม คุณจะได้สบายใจ ถ้าคุณมีผลงาน คุณไม่โดนแน่ แต่ถ้าคุณไม่มีผลงาน คุณอาจจะโดนได้นะคะ ไพ่ใบต่อมา เขาบอกว่ามากหมอมากความ คำว่ามากหมอมากความทำอะไรก็ตาม ถ้าเราตัดสินใจเองคนเดียวคิดเองคนเดียวดีกว่า ถ้าเราหมดแต่ว่าเราตัดสินใจแล้วล่ะเราคิดได้แล้วล่ะแต่เราไปฟังความคิดเห็นของคนนั้นทีนึงของคนนี้ทีนึงมันทำให้คุณเกิดความเขวขึ้นได้เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าแทนที่จะได้ลงมือทำยังไม่กล้าทำเพราะไม่มั่นใจเลย คนนั้นก็ว่าดีอีกคนบอกไม่ดีนะมันอาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนี้ได้ เชื่อมั่นตัวเองให้มากที่สุดจะดีกว่าอย่าไปฟังคนอื่นมากเกินไปถ้ามันผิดพลาดมันจะได้รู้ว่าผิดพลาดด้วยตัวเราเองแต่ถ้าเราไปฟังคนอื่นด้วยแล้วเราตัดสินใจตามความคิดของคนอื่นมันผิดพลาดขึ้นมามันไม่ใช่ความผิดไม่ใช่ความผิดของเราร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามันดีขึ้นมามันก็จะกลายเป็นว่าเขาก็จะพูดเนี่ยถ้าไม่ได้เขาอ่ะแล้วจะคิดได้ไหมแบบนี้เพราะฉะนั้นทำอะไรตัดสินใจเองคนเดียวดีกว่านะคะยกภูเขาออกจากอก ต้องบอกเลยว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ใครที่กำลังจมอยู่ในกับความทุกข์ใดๆก็ตามถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการหนึ่งไม่ให้ใครมาชักใยเราอยู่เบื้องหลังทำอะไรทำด้วยความคิดของตัวเราเองไม่ใช่จะต้องเดินตามความคิดของคนอื่นมันจะเป็นการที่เรียกว่าคุณจะรู้สึกปล่อยโล่งเลย รู้สึกว่าเออตัดสินใจเองทำเองมันเหมือนโล่งเลยมันทำอะไรได้สำเร็จแล้วคุณจะมีภาวะของความเป็นผู้นำด้วยซ้ำไปถ้าคุณมัวแต่ไปฟังคนอื่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกเลยว่าคุณก็จะต้องจมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับคำว่าเป็นหนี้บุญคุณในด้านความคิด นะคะ ใบต่อมา ใบต่อมาได้ โลภมากลาภหายคำว่าโลภมากลาภหายทำอะไรก็ตามอย่าไปตั้งเป้าคาดหวังเยอะจนเกินไปเอาแต่พอประมาณเรารู้อยู่แล้วว่าปีหกแปดเนี่ยมันเป็นปีที่เขาเรียกว่า อย่าเอ่อ คำว่าเผาหลอกเนี่ยนะมันมาตั้งแต่ปีหกห้าแล้วนะที่มาดามได้ยินเผาหลอกเดี๋ยวปีหน้าเผาจริงพอปีหกหกเขาบอกปีนี้ก็ยังไม่เผาจริงนะเดี๋ยวปีหกเจ็ดเผาจริงพอปีหกเจ็ดปีนี้ก็ยังไม่เผาจริงเดี๋ยวหกแปดอันหนักยิ่งกว่านั้นแต่เอาจริงๆตั้งแต่หกห้า หกหก หกเจ็ดยันกระทั่งหกแปด ไม่รู้เลยว่าปีนี้มันยังเผาจริงหรือยังแต่ว่ามันแย่แย่แย่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปีหกห้าแย่หนักเพิ่มขึ้น ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติต่างๆที่มันเกิดขึ้นแบบไม่น่าเชื่อมันก็เกิดขึ้นจริงๆแล้วที่เราเห็นเห็นนะ มาดามเปิดข่าวมาเช้าเปิด ต่อต่อปุ๊บ โอ้ไฟไหม้อีกแล้ว เปิดปุ๊บวันรุ่งขึ้นเปิดโอ้ไฟไหม้อีกแล้วแล้วไหม้ดุเดือดน่ากลัวมากเลย สังเกตไหมปีนี้ไฟไหม้เยอะมากน้ำท่วมหนักมากภาวะเศรษฐกิจถอยถอยถอยลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่าโลภมาก อย่าไปมองที่ผลประโยชน์มากเกินไป ได้มากได้น้อยเอาไว้ก่อนดีกว่าไม่ได้เลยนะคะ ต่อมาเขาบอกว่ากิ้งก่าได้ทองคำว่ากิ้งก่าได้ทองอย่าหลงตัวเอง ข้อสำคัญเลยชาวราศี มังกรหรือลัคนามังกรอย่าหลงตัวเอง อย่าเข้าใจว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่สิ่งที่เรามีอยู่หรือสิ่งที่เราทำอยู่ดีกว่าคนอื่นมากมายก่ายกองเราให้เราอะประมาณตนว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้า หรือ คำว่าหนึ่งอย่าหลงตัวเองสอง อย่า เขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> อย่ามองข้ามในสิ่งที่เราทำ นะคะอย่ามองข้ามในสิ่งที่เราทำต้องเห็นคุณค่าในงานที่เราทำด้วยว่า ถ้าเราไม่มีงานอันนี้เราอาจจะไม่มีรายได้ที่จะประคับประคองตัวเราเพราะฉะนั้นคำว่ากิ้งก่าได้ทองคุณอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณได้ ทั้งๆที่สิ่งที่คุณได้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เอาตัวรอดมาได้ คุณอย่ามองข้ามมันเมื่อไหร่ที่คุณมองข้ามมันมันจะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นว่าไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่มีค่าสำหรับคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนคุณนะบางคนโอ้ยอันนี้มันไม่ดีเลยน่าจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแต่ทำอย่างอื่นบางทีเห็นคนอื่นก็ทำได้แต่ตัวเราเองไม่เป็นเลยไม่ไม่ไม่คุ้นเคยเลยไม่ถนัดเลยดันไปทำตามเขายิ่งหนักกว่าเดิมเลยนะต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่หรือแม้กระทั่ง คนรัก คนที่อยู่ใกล้ชิด คนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราอย่ามองข้าม แม้กระทั่งลูกน้องบริวารที่ดีๆก็อย่ามองข้าม ความดีของเขา มันจะกลายเป็นว่าเรามองไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาดีกับเราแต่ไปเห็น อะไรที่มัน มันไม่ได้ดีจริงหรือไปเห็นเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ กิ้งก่าเนี่ยมันเห็นทองมันไม่ให้ความสำคัญเพราะมันไม่รู้จะเอาไปทำอะไร มันจะไปเห็นในสิ่งที่ไม่มีคุณค่าที่ในสิ่งที่มันชอบ แต่มันไม่ได้มีคุณค่าดังนั้นคุณต้อง เขาเรียกว่า ต้องมองเห็นคุณค่าไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารคนที่อยู่ใกล้ชิดรอบตัวคุณหรือแม้กระทั่งคู่ครองของคุณเราต้องเห็นคุณค่าในตัวเขาว่าเอ้ยร่วมทุกข์ร่วมร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหรือเปล่านะคะ ใบต่อมาเขาบอกว่า มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจคำว่ามีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจในที่นี้บางคนอาจจะบอกเออฉันไม่ได้มีลูกฉันไม่ได้แต่งงานนะคะ ในที่นี้อาจจะหมายถึงลูกน้องบริวารลูกหลานก็ได้ คำว่ามีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจคุณอาจที่จะมีลูกน้องบริวารหรือหรือใครที่มีครอบครัวเอาคนที่มีครอบครัวก่อนคนที่มีครอบครัวก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่รู้สึกว่ามีเรื่องระหองระแหงกันมีมีปัญหา มีปัญหาต่างๆเข้ามากวนตัวกวนใจ อาจจะมีลูกอาจจะมีหลาน ค่าเทอมค่าใช้จ่ายต่างๆ ภาวะเศรษฐกิจไม่ดี มันต้อง ใช้ความอดทนเพื่อให้ข้ามผ่านไป เดี๋ยวข้ามผ่านปีนี้ไป มันจะดีขึ้นเอง เพราะมันเป็นช่วงจังหวะก็เหมือนเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างปีเก่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บางคนเนี่ยจะเจอภาวะของ ที่ไม่ค่อยดี มาดามเนี่ยจะเป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถ้าไม่เรื่องสุขภาพ ก็จะเรื่องเรื่องการเงิน ถ้าไม่เรื่องการเงิน ก็จะมีคนคอยกลั่นแกล้ง คอยมีเรื่องร้ายๆ มีนู่นนี่นั่น เข้ามาทำให้เรามีความรู้สึกทุกข์ใจ แต่พอข้ามปีใหม่ไปปุ๊บ อ้าว สิ่งเหล่านั้นหายไปหมดเลย อยู่ดีๆมันหาย เหมือนเป็นการส่งท้ายปีทำให้เราแบบว่าเจออย่างนี้ทุกปีจนเจอมาตั้งแต่วัยรุ่นนะ จนกระทั่งทุกวันนี้พอจะส่งท้ายปีเก่าคิดในใจจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างหัวมันเถอะ เดี๋ยวปีใหม่มันก็หายเองแหละ คิดอย่างนี้ไปซะว่า เพราะเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้แล้วเดี๋ยวมันก็พรุ่งนี้ละ พอพรุ่งนี้แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ชินกับมันไปเอง คำว่ามีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจมันอาจจะมีอะไรเข้ามาวุ่นวายกับเราทำให้เรารู้สึก อึดอัด โดยเฉพาะลูกน้องบริวารคนใกล้ชิด จะทำให้เรารู้สึกมีเรื่องราววุ่นวายหรือต้องคอยรับผิดชอบหรือต้องคอยแก้ไขนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม โดยเฉพาะราศีมังกรคุณเป็นคนศักดิ์ศรีเยอะอะ ถ้าเขามาทำอะไรให้คุณรู้สึกเสียศักดิ์ศรีไปปุ๊บ คุณจะต้องรับผิดชอบ คุณจะต้องแก้ต่าง สวยแต่รูปจูบไม่หอม คำว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมในในที่นี้เขาบอกว่าอย่าดีแต่ปรุงแต่งทำให้คนมองว่าคุณดี แต่ว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้ดีจริงอย่างที่ว่า หรือคุณอาจจะทำอะไรไม่เป็นเอาเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องสวยทั้งรูปจูบก็ต้องหอม ต้อง ต้องดี ต้องมีคุณภาพนะคะ ทำงานออกมามันต้องดีและมีคุณภาพ ไม่ใช่ทำงานออกมาดูดีแต่หาคุณภาพไม่ได้ ในที่นี้คุณอาจจะถูกไล่ออกใช่ไหม ถ้าคุณทำอะไรที่แบบสวยแต่รูปจูบไม่หอม คุณอาจจะเจอใบแดงหนึ่ง ลูกค้ายกเลิก คืออาจจะทำกับคุณล็อตนี้ล็อตสุดท้ายจากนั้นยกเลิก เอ่อ ออเดอร์ต่างๆกับคุณหมดเลยก็ได้ หรือถ้าเกิดคุณทำงานอยู่ แล้วคุณดีแต่แต่งตัวสวยไปวันๆ ผลงานไม่มี คุณอาจจะมีเกณฑ์ถูกไล่ออกในช่วงปลายปีนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม จูบไม่หอมเนี่ย เอ่อ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้หมด ไม่ใช่ว่าโอ๊ยผู้หญิงเนี่ยแหละเอาแต่แต่งตัว ผู้หญิงน่าจะโดนไล่ออกผู้ชายก็โดนได้ค่ะ ถ้าผลงานของคุณไม่ดีพอนะคะ <coughs> ใบต่อมา ได้น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายเขาบอกทำอะไรก็ตาม อย่าวู่วาม อย่าใจร้อน เอ่อ น้ำขุ่นให้เอาไว้ข้างใน น้ำใสเอาไว้ข้างนอก การที่คุณน่ะโมโหบุ่มบาม เอะอะโวยวายผงผาง เหมือนเป็นการที่คุณไปต-ไปตีแหวกหญ้าให้งูตื่น มันจะไม่มีใครกลัวคุณหรอก แล้วมันก็จะทำให้ศัตรูที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณเนี่ยเขาระวังระวังเนื้อระวังตัวเขาอาจจะโจมตีคุณได้อย่างง่ายดายกว่าการที่คุณทำใจเย็นๆทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่ถ้าแล้วก็ซุ่มๆทำมันจะประสบความสำเร็จมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเอะอะอย่าไปโวยวายอย่าไปปะทะอย่าไปเอ่อต้องตาต่อตาฟันต่อฟันไม่ต้องเลยนะคะทำใจเย็นๆเข้าไว้คุณจะชนะและคุณจะประสบความสำเร็จมากกว่าการที่จะไปเอะอะโวยวายทำท่าทางเป็นนักเลงว่าฉันเป็นคนไม่ยอมคนคนเป็นนักเลงจริงอะเขาไม่ค่อยแสดงท่าทางแบบนั้นออกมาหรอกเขาจะเป็นคนที่ดูเฉยๆแต่ถึงเวลาลุยๆเลยนะคะอย่าง อ่ะเดี๋ยวจะเป็นการว่ายกตัวอย่างตัวเองแต่จริงๆมาดามจะเป็นคนลักษณะนิสัยแบบนั้นคือมาดามจะเป็นคนที่เรียกว่า พอใครมีปัญหากับมาดามมาดามจะนิ่ง นิ่งแล้วก็สะสมในสิ่งที่พูดอ่ามันกระทบทุกวันทุกวันทุกวันเหมือนเป็นอะไรที่มันสะสมเอาไว้เอาไว้เรื่อยๆเยอะๆพอเยอะๆปุ๊บเนี่ยตูมเดียวมาดามถึงจะ เอาเลยจัดการเลยนะคะและทีเดียวให้มันจบไปเลยอย่างนั้นจะดีกว่าแล้วเราก็จะชนะด้วยพอเราพูดออกมาปุ๊บมันเถียงไม่ออกเลยนะคะ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟในที่นี้ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราเสียเปรียบอย่าไปบวกอย่าไปชนอย่าไปปะทะกับใครเพราะอย่างที่บอกไงน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายเมื่อเราน้ำน้อยมันย่อมแพ้ไฟถ้าตอนนี้เขามีพวกมากกว่าเรามีพวกน้อยกว่าหรือเราไม่เล่นพรรคเล่นพวกเลยเราเราเป็นคนสมถะเราอยู่ของเราคนเดียวแต่เขารวมตัวกันแกล้งเราให้เราอยู่นิ่งๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนคุณว่าให้คุณอยู่นิ่งๆถ้าคุณบวกคุณชนคุณปะทะไปหรือคุณจะไปแก้ต่างว่าไม่จริงเลยที่พูดมาฉันไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้คุณพูดยังไงคุณก็พูดไม่ขึ้นแล้วเขาก็จะพูดนี่ไงมันร้อนตัวแล้วเห็นไหมทั้งๆที่จริงๆแล้วเราต้องการเจียวพูดให้ฟังว่าสิ่งที่พูดมันไม่ใช่นะมันไม่ได้เป็นเรานะไม่มีใครฟังเขาจะคิดว่าอ๋อร้อนตัวรีบรีบแก้ต่างจริงๆแล้วมันก็ต้องผิดจริงๆนั่นแหละถ้าไม่ผิดจริงมันไม่รีบแก้ต่างหรอกมาดามเคยเจอแบบนี้บ่อยไปเพราะฉะนั้น อยู่นิ่งๆไว้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรระวังเรื่องปากปากไวไม่ได้นะ เพราะถ้าปากไวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันจะเสียการเลยแหละนะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยหลุดออกจากตำแหน่งหลุดออกจากงานหรืออาจจะพลาดงานดีๆที่กำลังจะเข้ามาหรือกำลังมีคนช่วงชิงงานคุณอยู่แล้วคุณใจร้อนไปบวกไปชนหรือไปพูดอะไรให้ลูกค้าฟังว่าเนี่ยไอ้ตรงนั้นมันไม่ดีคนนั้นมันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องพูดไม่ต้องเอ่ยไม่ต้องบอกมันจะกลายเป็นว่าคุณร้อนตัวแล้วคนที่ไม่ดีกลับกลายเป็นคุณทั้งๆที่คุณเป็นฝ่ายถูกกระทำแต่เขาไม่มองอย่างนั้นเขามองเป็นว่าคุณเป็นฝ่ายผิดนะคะเพราะฉะนั้นอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วมันจะดีเอง อยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ใช่นิ่งเฉยแบบไม่ทำอะไรเลยนิ่งเฉยแต่สร้างผลงานนะสร้างผลงานให้เขาเห็นว่าฉันมีศักยภาพนะฉันมีผลงานนะมันถึงจะดีเองนะคะจบคำพยากรณ์แล้วค่ะสำหรับชาวราศีมังกร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ